จนเปรี้ยวมาวัดเล่าให้ฟังว่า รู้จักที่นี่ เพราะพระอาจารย์ตะวันเปิดให้ฟัง เปรี้ยวก็มาเล่าเรื่องลูกตาย ลูกชาย เขาทุกข์ เหมือนชีวิตที่กำลังประสบความสำเร็จในทางโลก กลับมาเจอความผิดหวังในความรู้สึกคือลูก6 เดือนมั้งถ้าหนูจำไม่ผิดมันเล่าให้ฟังก็เหมือนช่วงนั้นได้คลายทุกข์ได้เพราะ ได้ฟังเทศน์ได้เข้าไปปฏิบัติธรรมที่ถ้ำนมผา ก็เลยเป็นที่มา เปรี้ยวเลยมาอยู่วัดพักหนึ่ง จำไม่ได้ว่านานเท่าไหร่แต่ช่วงแรกๆแล้วก็เลย มีโอกาสนิมนต์หลวงตาไปที่กุมภาวาปี ที่บ้านเขา ที่รถฟาร์มาซีแต่ตอนนั้นเป็นที่ทุ่งนา แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอแม่ชีจัน เป็นครั้งแรกที่ได้เจอพระอาจารย์ตะวัน ที่เพิ่งรู้ในวันนั้นว่าคนที่โอนตังมาคือพระองค์นี้ ไม่รู้จัก จน พระอาจารย์ตะวันนิมนต์ไปถ้ำนมผามั้งหรือยังไงนี่แหละแต่ได้ไปนอนถ้ำนมผาคืนหนึ่ง หรือ2 คืนจำไม่ได้ณตอนนั้น ณตอนนั้นยังไม่รู้จักครูบาชาย ไม่รู้จักแต่ครูบาชายก็อยู่ตรงนั้นแหละ แต่ไม่รู้จัก จนกลับมาถึงวัดหลวงตาพูดถึง ครูบาชาย จนแบบใครคือครูบาชาย ไม่รู้จัก เป็น ถ้าจะพูดถึงเป็นตัวเชื่อมหลายๆเหตุการณ์ เป็นตัวเชื่อม แล้วก็เห็นความตั้งใจ ผ่าน โอ้โห มากมายเลยนะชีวิตคนคนหนึ่ง ที่ตั้งเป้าหมายชีวิตทางโลกค่อนข้างสูง แต่เขาก็ทำได้นะ แม้แต่ลูกเขา เขาตั้งใจจะให้เรียนโรงเรียนนานาชาติ สุดท้ายก็มาอยู่นานาวัดนี่แหละ นานาชาติวัดนี่แหละ เราเลยให้ ความเห็นไปว่า ดูดีๆนะ จะใส่อะไรให้เขา จะใส่อะไรให้เขา ปลูกฝังอะไรให้เขา คนเก่งมีมากมายนะ แม้แต่ตัวอีเปี้ยวก็เป็นคนเก่งคนหนึ่ง แต่ทำไมความทุกข์ยังมากมายเลยในภายในใจ จะสะสมพื้นฐานอะไร เนี่ย ไม่ เลือกเอาเอง เลือกเอา มันเลยเป็น หลายๆอย่างที่ผ่านที่เรียนรู้กันมา ใช้เวลา ถ้ารู้จักกันก็น่าจะ กี่ปีกัน 4-5 ปีเนาะ หรือไม่ก็นานกว่านั้น เปี้ยวก็มาในยุคแรกๆเลยนะ ในยุคแรกๆเลยเข้ามาตั้งแต่ ไม่แน่ใจว่าเปี้ยวมาทันเราตอนโกนผมไหม ไม่แน่ใจต้องถาม โอ้ เรายังไม่ได้โกนผมโอ้ยเราโกนแล้วเราไปทำนมผาเราโกนผมแล้ว โกนฝ่าฟันหลายๆอย่าง ด้วยความ ตั้งใจ ด้วยความน้อยใจ <laughs> อันนี้ต้องให้มันเล่าเอง เผื่อเป็นประสบการณ์ของหลายๆคนเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะสิ่งพวกนี้มันควบคู่กัน ความน้อยใจในอาจารย์กูเนี่ยพอยึดมาก ก็จะทุกข์มาก นะ แต่วิธีในการที่ กลับ มาสร้างหลักใจให้ตัวเองได้ คือความเชื่อมั่น เชื่อมั่นในอะไร เชื่อมั่นในความเห็นของเรานี่แหละว่าความเห็นของเราความทุกข์ทั้งหมดของเราคือกิเลสมันเป็นสิ่งที่เราต้องละ ที่เราทุกข์อยู่ตอนเนี้ย เพราะคนอื่นจริงๆเหรอมันจะวกมาตั้งคำถามทำไม ความไม่พอใจนิดหนึ่งทำไมมันบีบคั้นเราได้ขนาดนี้ เราก็จะเห็นว่ายิ่งยึดมากยิ่งทุกข์มาก ยิ่งบีบคั้นมากยึดมากเท่าไหร่ ความบีบคั้นก็มากตามเท่านั้น ทำไมกับคนอื่น ไม่ทุกข์อ่ะ ทำไมทุกข์กับคนคนนี้ อย่างเงี้ยทำไมคำพูดของคนคนนี้ กลับมีผลต่อความรู้สึกเรา นี่แหละ มันจะทำให้เราเกิดปัญญาเพราะตรงนี้ แต่เราต้องเห็นมันด้วยสติ เห็นมันด้วยกำลังสมาธิและเรียนรู้มัน ด้วยความเข้าใจ มีเป็นธรรมดาความน้อยใจ แต่เราจะเลี้ยงมันไว้ไหม เราเด็ดขาดพอที่จะหักคอมันได้ไหม มันเชื่อไหมพอมันเริ่มเปรียบเทียบพอมันเริ่มน้อยใจ มันจะหาเรื่องกับทุกเรื่องอีเปี้ยวเนี่ยเชื่อไหม มันเอาน้ำมาถวายมาเอาน้ำมาตั้งให้เราเนี่ย น้ำแก้วหนึ่งน้ำขวดหนึ่งเนี่ย เอเอาน้ำมาให้มันเลงแล้วว่าเราจะกินของใครใช่ไหม มันขนาดนั้นนะ เมื่อใดที่เรากินของเอก่อนอย่างเงี้ยเอาละ เริ่มแล้วเริ่มมีปฏิกิริยาขึ้นทันที ก็เห็นแต่เห็นไหมเห็นอาการของความยึดไหม เนี่ย พูดเป็นประสบการณ์ให้คนอื่น คนอื่นอาจจะแสดงออกไม่เท่ามัน แต่ภายในอาจจะหนักกว่ามันมารยาตัวที่กบเกลื่อนเนี่ย ยิ่งอยากให้คนอื่นเข้าใจ ยิ่งภาษาเขาเรียกอะไรอะเอาความเข้าใจอะไม่มีใครเข้าใจเราเลย
เลย
ไม่มีใครรักเลยแล้วทำไมเราไม่รักตัวเอง มันเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องรู้จัก เราโหยหาความมานานเท่าไหร่แล้ว เมื่อไหร่เราจะกลับมารักตัวเอง คนที่รักตัวเองเนี่ย จะไม่พาตัวเองทุกข์นะ แต่ถ้าเมื่อใดที่เราความหวังเรา ที่ตั้งของความรู้สึกเรายังไปอยู่ที่คนอื่น เราไม่มีทางเห็นตัวเองทีเนี้ย มันจะย้อนแย้งกันทันที ต่อให้เราบอกว่าเราทำความเพียรมันไม่ได้เกี่ยวกับกิริยาเลย เหมือนเมื่อวานคุยกัน เห็นคนที่อยู่ช่องเม็กไหม ตักน้ำหลุมนี้ไปใส่หลุมนี้ นั่งถอนหญ้าอยู่กลางไอ้ เกาะกลางถนนน่ะเห็นไหม เราว่าความเพียรเราไม่สู้เขานะ ตักน้ำเนี่ยเขาตักได้ทั้งวันน่ะตักจากหลุมหนึ่งไปใส่หลุมหนึ่ง เขามีความเพียรมากเลยด้วยกิริยา เพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับข้างนอกข้างใน ใจสติเจตนา มุ่งไปในทิศทางไหน แล้วเป็นสิ่งที่เราต้องรู้จักตัวเองด้วยนะ มันจะเอาอะไร เหมือนเราได้ยินบ่อยมาก ภาวนาแล้ว ไม่ถึงไหน ไม่ไปไหนเลยจะไปไหนภาวนานี่คือมาเรียนรู้การทำงานของขันธ์ มาเรียนรู้ว่าสภาพทุกข์ความเป็นเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ผลวัดได้นะคือความทุกข์ความรู้สึกในความมีเราเนี่ยเบาบางลง ทิฏฐิมานะที่มันยอมใครไม่ได้เนี่ยมันยอมบ้างได้ไหม เหมือนแต่ก่อนเนี่ยอยู่กับใครก็มีแต่อยากให้เขาเข้าใจ เข้าใจคนอื่นก่อนบ้างได้ไหมแหละ ถ้าเราไม่เห็นตัวเอง เราก็จะไปเรียกร้องเอาจากเขา ยิ่งคนไหนที่เรารักเขามาก เรากลับเรียกร้องจากเขามากเป็นพิเศษ ตกลงเรารักใครกันแน่ ดูดีๆนะ ข้ออ้างของกิเลสเนี่ยมีเหตุผลสารพัดเลยนะ น่าเชื่อถือด้วยนะ มันจำเป็นทุกอย่างเลยเวลามันอ้างขึ้นมาโอ้โห อย่าลืมนะว่าเราเกิดโดยกิเลส ความเป็นเราตั้งอยู่ได้เพราะกิเลส เพราะฉะนั้นการที่เรามา ฝึกศีลสมาธิปัญญามาสร้างกุศล ฝึกให้ใจมีศีลมีธรรมขึ้นมาเนี่ยทำไมถึงต้องใช้คำว่าฝึกเพราะมันยังไม่เป็น มันยังไม่มี ถ้าคนมีนิสัยมาแล้ว ความเป็นเราเบาบางถ้าความมีเราเบาบาง ทุกข์ก็เบาบางก็มันอันเดียวกัน คนไหนเห็นแก่ตัวมาก เห็นแก่ตัวเองเนี่ยเห็นแก่ความรู้สึกของเราเนี่ยมากคนนั้นจะทุกข์มาก เพราะเขาจะไม่เห็นแก่ความรู้สึกของคนอื่น เห็นไหมที่ครูบาอาจารย์พูดเนี่ย รักษาศีลเนี่ยรักษาข้อเดียว คือไม่เห็นแก่ตัว เมื่อใดที่เราไม่เห็นแก่ตัว เราก็ต้องเอาประโยชน์ของคนอื่นเป็นที่ตั้ง อยู่กับใครก็เอาคนอื่นเป็นที่ตั้งนั่นแหละคือการทำลายตัว ถ้าไม่มีสติปัญญาทำได้ยากมาก ทำไม่ได้เลยด้วยแหละ เพราะกิเลสมันเป็นเจ้าของทุกอย่าง มันต้องการเข้ามาได้เข้ามาให้ถูกใจมีข้อแม้มากมายมีเหตุผลมากมาย ที่จะย้อนแย้ง อยากได้ความจริงนะ อยากรู้ความจริง แต่รับความจริงไม่ค่อยได้หรอก เพราะใจไม่ตรงต่อความจริง